คุณกำลังฟัง สวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์
ก็เรียกว่าตอนนี้นะคะสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ก็ยังคงขยายวงกว้างแล้วก็ส่งผลกระทบต่อหลายจังหวัดอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างที่บอกว่าตอนนี้หลายๆหน่วยงานนะคะก็ทุ่มเทเต็มกำลังค่ะที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไม่หยุดพักเลยทีเดียวนะคะอย่างท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็สั่งการเร่งด่วนนะคะให้ทุกหน่วยงานเนี่ยประสานงานร่วมกันค่ะเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้เร็วที่สุดไม่ว่าจะเป็นทางอากาศแล้วก็ทางภาคพื้นดินนะคะส่วนทางด้านนายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะท่านก็สั่งให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชปรับแผนค่ะการใช้งบประมาณบางส่วนแบบเร่งด่วนเพื่อที่จะนำไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัยทันทีนะคะด้านกระทรวงศึกษาธิการเองค่ะก็ไม่รอช้านะคะสั่งวิทยาลัยอาชีวศึกษาทั่วประเทศระดมกำลังเข้าไปช่วยค่ะพร้อมเตรียมจัดตั้งศูนย์ Fix It Center เพื่อฟื้นฟูบ้านเรือนแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆหลังจากที่น้ำลดนะคะขณะเดียวกันค่ะกระทรวงวัฒนธรรมเองได้ร่วมกับองค์การศาสนาทั้งห้าศาสนาค่ะจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวัดแช่มอุทิศอำเภอเมืองสงขลานะคะเพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งจุดรองรับผู้ที่ประสบภัยในขณะนี้นะคะส่วนเรื่องการสื่อสารก็สำคัญมากในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะมอบหมายให้บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติหรือ เอ็น ที เฝ้าระวังระบบสื่อสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะพร้อมจัดรถโมบายกระจายสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตเพื่อให้ประชาชนติดต่อสื่อสารได้ตามปกติในช่วงวิกฤตแบบนี้นะคะส่วนเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนค่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะดูแลการจราจรอย่างใกล้ชิดหากพบจุดเสี่ยงอันตรายค่ะก็จะมีการปิดการจราจรทันทีแล้วก็ติดตั้งป้ายเตือนให้เห็นชัดเจนแล้วก็ยังมีสายตรวจนะคะที่ออกตรวจพื้นที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันด้วยนะคะแล้วก็ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะอยากจะฝากเนาะไปยังพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะคะอย่าได้ฉวยโอกาสเรื่องของการกักตุนสินค้าหรือว่าขึ้นราคาที่เกินควรนะคะเพราะว่าทางกรมการค้าภายในก็ออกมาขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนค่ะซื้อของเท่าที่จำเป็นไม่ต้องตุนของส่วนร้านค้าเองก็ห้ามขายแพงหรือกักตุนสินค้าโดยเด็ดขาดอย่าใช้ช่วงวิกฤตแบบนี้นะคะมา ทำร้ายน้ำใจพี่น้องคนไทยเราด้วยกันเองเลยนะคะส่วนเรื่องของมาตรการช่วยเหลือของธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.ช่วงนี้เนี่ยเขาก็มีการออกประกาศมาตรการนะคะลดค่างวดแล้วก็ดอกเบี้ยเงินกู้เป็นเวลาหนึ่งปีค่ะเพื่อให้ประชาชนสามารถที่จะตั้งหลักแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ